มันหวานมันกันเลย
อันนี้เป็น ลงหมอนทองลับแลนะครับผม ส่วนหมอนทองลับแลนี่จะราคาขายอยู่ที่โลกรัมละ250 บาทนะครับผม
อ่า
เนื้อสวยๆเลยลองชิมดูนะ หลงลับแล จากอุตรดิตถ์ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นหมอนทองลับแลไม่ใช่หลงลับแลนะผมพูดผิด ขออภัยด้วย
งาของนี้ป่ะ
เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลย ดูครับ โอ้โหขอบคุณครับ
สวย
ยั่วๆอันนี้เป็นเนื้อแบบไหนกำลังกินใช่ไหมครับ
อันนี้ไหนบอกได้เลยครับระยองเลย
จ้ากำลังกินจ้า
อ๋อ
แพ็คขับได้เลยครับ นี่ระยองอนุนรับแล
วันนี้ร้านเฮียมี ทุเรียน
จ้าแผงนู้นเลยจ้ะพี่
ระยอง220
เป็นหมอนทองลับแลนะครับผม
ไหนบอกได้ครับ
ฝั่งนี้เป็นหมอนทองระยอง เนื้อสวยจริงนะครับ ต้องลองไปชิมดูครับว่ามันจะ อร่อยเหมือนระยองหรือเปล่า
220ครับ อุตรดิตถ์รับแล250
โอ้โหสวยสวยครับ ภูเล็กๆก็สวย
ไงนะครับ อ๋อมันเป็นลาดำครับ เรียกลาดำ เนื้อเขาจะสวยตรงนี้
สวยมาก แถมอีกครับผม2 ถุงครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะผม
มีต้องรอได้เลยครับ ระยองมีนะน้อยครับ
มาจ้า
ได้นะคะพี่สั่งได้เลย
สวยๆนะครับ
ระยองก็อร่อยอุตรดิตถ์
มาเลยมาเลยฝน เริ่มจะลงเม็ดแล้วในดูลีลา การปอกทุเรียนของเจติตีนะครับผม จัดไปแบบมืออาชีพ อันนี้คือ ลูกนี้มันเป็นลาดำแต่ข้างนอกนะ แต่ภูก็ยังสวยนะครับผม เลือกได้เลยกำลังคึกคักเลยนะ
อันนี้ต้องพรุ่งนี้หมดเลย
ทางร้านก็ รับโครงการรัฐทุกโครงการเลยครับผมแล้วก็รับ สแกนหรือแบบโอนผ่าน KBank ก็ได้นะครับผมผ่านธนาคารก็ได้ดู สวยมาก
เรียกลาดำอร่อยเลยครับ
ลาดำก็สวย
ไปแล้วดีไม่ดีไงถ่ายรูปมาให้ผมเลยผมเคลมได้เลย
รับเคลม รับเคลมด้วยนะครับผม
วันนี้เลยเนาะ
แก่ทุกลูก ดูนะครับ โชว์หน่อยจ้า
ใครประสงค์จะรับมันแก้วก็แจ้งได้เลยนะคะ
นี่นะจ๊ะ
พี่ใครอยากกินแบบมันแก้วละเอียดมีนะคะ เผื่อลูกค้าตามหา
<laughs>
พอดีทานหน่อย
เอาพอดีทานดีกว่านะคะ
น้องกรอบนอกนุ่มในมีไหม
คึกคักมากนะครับ
793 บาท 790 บาทจ้ะ
รถแรกแจกแถมเลย
790 บาท
ไก่ฉีก
KFC แล้ว
KFC
ลูกค้าที่ KFC แล้ว
นี่ร้านดังร้านดังจากโซเชียลนะผม นี่ได้แล้ว
ก็เอาอีกลูกเหรอคะ เอาไปแยะเอาไปคนละ730 กรอบนอกนุ่มใน เก็บตรงนี้เราจะพี่เรามาสองถุงนะเป็น930
แกะลูกนั้นลูกเดียวเนาะ
เท่าไหร่จ้าได้จ้า930ค่ะรวมมังคุดของคนนั้นแล้วก็เพิ่มลูกหนึ่งลูกนั้นเนาะ
พันพอดีเลยโอ้ยไม่ใช่
ฝั่งนู้นก็คึกคักนะครับผม
ได้เลยค่ะ แล้วไหนเดี๋ยวแจ้งได้นะคะพี่
สบายใจอ่ะ นั่นแหละสวยเลย ลูกนี้ไม่เอาเนาะ ได้
ขอจักลูกสิจ้ะ ไม่นอนได้ได้เราไปเรียนรู้กันดีกว่า ไปครับมาด้านนี้เลยจ้า
1,285 บาท
ได้ได้เดี๋ยวจะพูดนะ พี่ตาลยกของพี่เขามาทางนี้หน่อยได้แล้วค่ะ ไม่จ้ะเดี๋ยวของพี่เขาก่อนพี่ผู้หญิงก่อน
ผู้ใหญ่
แม่ขอให้ลุงยัง
ยังเอาเมียเนี่ย
แม่ขอให้ลุงก่อนลูก
เอาเมียนะ สวยนี่สวยเอาเมียนะได้ได้ คุณลุงเท่าไหร่จ๊ะ แต่ว่าขนาดนี้กำลังเหมาะเลยนะจุ๊บเนาะโอเคเลย
จัดไปครับ
ได้ได้จ้ะได้ได้ ตอนนี้ตามใจลูกค้าเพราะมีแค่นี้
มี <laughs> ใกล้จะหมดแล้วนะครับรีบมารีบมาเลยรีบมาเลย ช่วงค่ำแล้วนะครับผมเนี่ย
แม่รับตังค์เลยจ้ะ830พี่คะ ของพี่ลูกนั้นพี่ดูเนื้อแล้วใช่ไหมคะ ยังพี่ตาจอดเนื้อลูกนั้นให้พี่เขาดูเลย
เนื้อสวย
1,300นี่เปลือกเปิดให้หมดเลยอ่ะ
จริงเนื้ออร่อยมาก
ระยองระยองยังอยู่ระยองอยู่ เดี๋ยวก็ไปใต้แล้ว
สวยๆนะครับ
ใต้ก็อร่อยนะของชุมพรของยะลา ลองมาชิมครับ
พี่ผู้หญิง
จะไปยะลาเลยเด้อ
วันนี้มี
โอ้ ทำไมเนื้อสวยอย่างเงี้ย
สวย
แสบตานะลุงแสบตานะปิดตานิดนึง
หมดแล้วอ่ะ
สวยจริงไหมสวยจริงไหมเดี๋ยวดูดิ ว้าวเหลืองเลยครับ เหลืองมาก <laughs> จิ้มได้เลยนี่ครับ
ไม่แฉะนะไม่แฉะนะ เอารุ่นไหนหยิบไปเลยนะหมดแค่นี้แล้วนะ
ไม่แฉะ
ไม่แชร์
ครับ
แฉะเป็นบางเวลา
อ๋อ นิ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
นู่นฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ครับ
ครับครับฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเป็นของอุตรดิตถ์ไม่ใช่หลงนะ
ครับ เป็นอุตรดิตถ์
ลูก3 โล 3 โล 8 850จ้า
นี่บรรยากาศ
849แล้ว849 บาทนะจ๊ะ ใช้มอ33นะจ๊ะ โอนได้
แย่งร้านนี้ก็จะแย่งมีดแย่งไม้เคาะกันค่ะขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่นั่งดูอีก เนี่ยคราวนี้เดินดีแล้ว
พี่ตาลช่วยหนูตัดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว
ถุงละ100เลยครับคุณพุทธโลครึ่ง
เขาจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อครับ
<laughs>
นี่แหละเรียกลูกค้าให้
ครับ
ขายหมดทุกวันเล
อ่า
ย ครับ
เรียนนะครับผม เลือกได้เลยเอาแบบไหน
โอ้
ตา
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะหนูเลี้ยง
ทำไมรู้ล่ะเนี่ย
<laughs> นี่
เลยอ่ะ เราเลี้ยงทั้งลาดกระบังเลยต่อคิวเลย
เลี้ยง
ทำไมรู้ล่ะเนี่ย ขอบคุณมากๆ
ได้จ้ะเดี๋ยวหนูทำให้แต่สองแพ็คได้ไหมคะ แล้วก็แรปแบบนี้เลยเนาะ ได้เดี๋ยวหนูทำให้
ของเราอร่อยจริงอร่อยจริง
มาครับเนี่ย สวยๆเลยจ้าทุเรียนนะครับมาเลยมาเลย
เม็ดตายเลย เม็ดเสียชีวิตทันที อร่อยอร่อย รับประกัน
พี่เอาทุเรียนเหรอครับ
อร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัว
อ้าวสวัสดีครับพี่มา
อร่อยเอาเม็ดมาคืนได้เลย
เอาเนื้อแบบไหนได้เลย
ซื้อเหรอ
ผมมารีวิวร้านครับผม
นะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมีอะไรให้
ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฮะ นะครับผม
เอาเนื้อไหน ลูกใหญ่
เนื้อกำลังกินจัดไปครับ
มันดิบแล้วอ่ะ ได้
ลูกใหญ่จัดไปเลยครับผม
220
เพื่อของแถมมาบอกไวจัง
ลูกนี้ 869 บาท
นี่ไงไปเอาไปสิ มันแก้วอ่ะ
เนื้อสวยมาก
แถมหมดอีกแล้วเหรอ พี่ไม่ได้ขายแล้ว ผลไม้อย่างอื่นอ่ะไม่ได้ขาย ไม่ที่ วันนี้เขาไปขึ้นรถแล้วสองลูกมังคุดสองถุงไง
ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เข้าแล้วนะครับ
แรกลูกนึงแล้วก็มังคุดสองถุง แล้วก็อันนี้อีกลูกนึงเอาเพิ่มอีกลูก
ได้แล้วไม่แข็งแล้ว
ใช่ ให้เราคนไปแล้ว
869
พี่ได้ลองฟังไปแล้วใช่ไหมคะคุณยาย
หาใครเนี่ยหาผู้บ้าน
ไม่ได้ของแถม
จะเรียกคนมาช่วยดูใช่ไหม ไม่เห็นมองหา
ใช่ไหมน้องมันเป็น
เอามาปะล่ะจะให้มาดู ได้เลยเนาะ869
เดี๋ยวหนูจะไปทำแพ็คให้
พี่โลเท่าไหร่
จัดไปลูกใหญ่ๆครับผม
ครับระยอง
ระยองสวยๆเหลือแค่นี้แล้วนะครับผมใกล้จะหมดแล้ว เข้ามาแล้ว เพียบเลย ลองดูครับ กรอบนอกนุ่มใน
ยังทำอยู่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ยังทำอยู่ไหม
ทำเหมือนเดิมครับอยู่
เอารีวิวสินค้าเหรอ
เอามาถ่ายลง YouTube ครับ
อ๋อ
<laughs> มารีวิวร้านทุเรียนครับ ช่วงนี้ทุเรียนมา
โอ้ยมีแบงค์ร้อยเลยอ่ะ มีแบงค์ร้อยเลย
โอนได้ไหมบอกโอนได้ไหม
บอกพี่โอนได้ไหมมีแบงค์ไม่มี
พี่โอนได้ไหมแบงค์ย่อยไม่มี โอนได้ไหมแบงค์ย่อยไม่มี
อันนี้เอาเนื้อแบบไหนครับเนื้อกำลังกินใช่ไหมกรอบใช่ไหมครับ
นอกนุ่มใน
อ๋อกรอบใช่ครับ
อยู่กิน2 วัน
ไม่ได้กินวันนี้ให้หมดเลยกินเปลือกกินพรุ่งนี้
อ๋อเผื่อใช่ใช่ครับ สวย ขายดีมากร้านเนี้ย
869หวานมันเลย โอนหรือว่าไงโอน
โอน
โอนบัญชีใช่ไหมนี่เลยก่อนสแกนได้
ใจ
เอาหวานมันจะหมดกันแล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วหมดแล้วนะครับผม เลยมาเลยนี่แบบเป็นแพ็คก็มี เลือกได้เลยแบบเป็นแพ็คก็มีนะผมจะเอาเป็นแพ็คก็ได้นะ สวยๆเลย
เอา360เข้าไปยังลูก
ฝั่งนี้นะ
โอเคจ้าได้แล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับเนี่ยได้แล้วเห็นไหมนะเข้าแล้ว วัวใหญ่สวยๆเลย สวยมากครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ของบ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวด้วยผมแล้วก็ไปฝากไปกดติดตาม ในแฟนเพจด้วยผมใน Facebook นะผม สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม